สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ครับ คือเก่าครับ กับเขาวครับวันนี้กับเขาวเฮ็ดกับเขาว กับเขาวแรงครับเนี่ย
คั่วกลิ้ง
อันนี้คั่วกลิ้ง
หมู
หนู เอหนูคุกหนูแผงบ้านเฮานั่นแหละครับ เบิ่งไม้ครัวก่อนครับเนี่ย พุ่นตากล้องกันหลายเด้ นี่ ไอ้เครื่องเทศ เครื่องเทศ ปักใต้ โอ้ยหอมครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
ไม่ติดตรงไม่ติดอืม ไม่ติดเอง
นี่ครับ อันนี้หนูนาพาพาเพลิน อันนี้หนูตัวใหญ่ตัวนึงตัวน้อย มีอยู่ตัวสองตัวครับเนี่ยซับเรียบร้อยแล้วย่างซับอันนี้ อันนี้เป็นหนูที่ซับซับเป็นชิ้นครับ เต็มกระทะด้วยกัน เอาไม่ครัวไม่ครัวไม่จับไม่จับหูกระทะบ้างเหรอ
ได้ตังค์ก็ไปซื้อมาใหม่นะกระทะไม่มีด้าม
เวลาถ่าย เอฟ ซี สนับสนุนเลยล่ะจะได้ซื้อกระทะใหม่แล้วนะ หูก็หายเบิ่ง อืม
หา ด้าม
ด้ามเออหู หูยังอยู่แต่ด้ามหาย พัดหลายโพด พริกแกงใต้ สูตรเด็ดเลยครับพี่น้องเอ้ย เรื่องเผ็ด ไม่ต้องคุย เผ็ดคักแท้แล้วครับ เครื่องแกงเผ็ดแล้วก็ เครื่องปรุงกับเผ็ดอีกบัดนี้ อันนี้ก็ อันนี้ก็ซุกแล้วล่ะผัดก็ซุกแล้วเดี๋ยวจะใส่
หยุดถ่ายก่อนก็
นี่ครับพี่น้องคั่วกลิ้งหนูเด้อนี่ ใส่ใบมะกรูดไป นี่ผู้ใดเคยเคยกินไหมครับคั่วกลิ้งหนู เขากินแต่หมู อันนี้หนู ผู้ใดสงสัยกับมาเด้อ นี่ครับ
เสร็จ
เรียบร้อยครับ มาเด้อครับพี่น้องนี่คั่วกลิ้งกะเพราทอด เครื่องเทศหลายครับนี่ ของแสบของแสบครับคั่วกลิ้ง
หนู
คั่วกลิ้งบ่แม่นคั่วกลิ้งอันนี้เด้อครับคั่วกลิ้งหนูครับ หนูไม่ใช่หมูจ้า